สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับดิฉัน นางสาวอนัญญาบุญทอง หรือว่าครูเมย์ของเด็กๆนั่นเองค่ะ วันนี้ครูเมย์จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วย ติ้ง หน่วยค่านิยมไทย แต่เอ๊ะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนั้น เรามาทำท่าเบรนยิมบริหารสมองกันก่อนดีกว่า พร้อมหรือยังเอ่ย ยกมือซ้ายขึ้นมาทำท่าจีบ ยกมือขวาขึ้นมาทำท่าแอว ยกขึ้นมาค่ะเด็กๆ พร้อมหรือยังเอ่ย เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนค่ะ เด็กๆบางคนน่าจะทำได้แล้วใช่ไหมคะ คุ้นเคยกันอยู่แล้ววันนี้เราจะทำท่าจีบแอวประกอบบทเพลงกันนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะทำได้ไหมเอ่ย คนที่ยังทำไม่ได้ก็ค่อยๆเปลี่ยนช้าๆก็ได้ค่ะ ส่วนคนที่ทำได้แล้ว ก็ให้ตามจังหวะบทเพลงได้เลย เก่งมากๆเลยค่ะ พร้อมที่จะไปเรียนรู้กับครูเมย์หรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเอามือวางไว้บนตัก น่ารักมากๆเลยค่ะ ไปกันเลย
ค่านิยมหลักคนไทย 12 ประการ หนึ่งรักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่ สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียน เพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรม ประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรม ศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดรักษาวินัย กฎหมายไทย เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส 10ไม่ขาดพอเพียง เลี้ยงชี บได้ 11 ต้องเข้มแข็งทั้งกายใจ 12 ใส่คิดอะไรให้ส่วนรวม
เรื่องภูมิใจในความเป็นไทย ความหมายของธงชาติไทยนะคะ ธงชาติไทยจะประกอบไปด้วย 3 สี 1. สีแดงเลยนะคะ สีแดงคือชาติ สีขาวคือศาสนา และสีน้ำเงินคือพระมหากษัตริย์ค่ะเด็กๆ ศาสนาประจำชาติไทยนะคะก็คือ จริงๆแล้วจะมีคนหลากหลายศาสนาที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย แต่คนไทยส่วนใหญ่นะคะ นับถือศาสนาพุทธค่ะเด็กๆ พระมหากษัตริย์ไทยอยู่คู่กับประเทศไทยมาตั้งแต่โบราณนะคะ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 จนถึงปัจจุบันก็คือรัชกาลที่ 10 นะคะเด็กๆ ซึ่งเป็นรัชกาลปัจจุบัน หรือพระมหากษัตริย์ไทยตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันมีทั้งหมด 10 รัชกาลแล้วค่ะเด็กๆ แผนที่ประเทศไทยมีรูปร่างลักษณะคล้ายกับขวานทอง หรือที่ได้เรียกกันว่า ขวานทองของไทยนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะ วันสำคัญของชาติไทย อาทิเช่น วันยุทธหัตถีตรงกับวันที่ 18 มกราคมของทุกปี วันจักรีตรงกับวันที่ 6 เมษายนของทุกๆปี และวันฉัตรมงคลตรงกับวันที่ 5 พฤษภาคมของทุกๆปีค่ะ วันปิยมหาราช ตรงกับวันที่ 23 ตุลาคมของทุกปี วันพ่อแห่งชาติหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวันชาติ จะตรงกับวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี และวันรัฐธรรมนูญ ตรงกับวันที่ 10 ธันวาคมของทุกๆปีค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ วันสำคัญของชาติไทยยังมีวันสงกรานต์ วันลอยกระทง และวันสุนทรภู่ค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ วันสำคัญของศาสนาอาทิเช่น วันมาฆบูชาตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ของทุกๆปี วันวิสาขบูชา ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ของทุกๆปี วันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ของทุกๆปี วันเข้าพรรษา ตรงกับวันแรม 1 ค่ำเดือน 8 ของทุกปี และวันออกพรรษาตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ของทุกๆปีค่ะเด็กๆ